อยู่หน้าฝ่ายคือเก่าครับครับ มองเพิ่นเลงปลาครับกระสังปลาครับ ครับพอดีว่า สองมือนะครับล่มครับ เลยซ่อมวาล์ว ปล่อยวาล์วจังไหมครับ วาล์วไอ้ที่มันตกน้ำไอ้มือคลิปก่อนๆนะครับไม่ทันได้ซ่อมครับ แต่ก็ได้ตัวใหม่มาแล้วครับเดี๋ยวอยู่นำสางลั่นครับอีกตัวหนึ่งตัวใหม่แต่ตัวนี้เราซ่อม เอากระดาษมาติดใหม่ครับ นี่ครับกระดาษมาแล้วครับ อันนี้ตัว เป็น เชือกครับ เชือกที่เราจะมาปล่อยครับ เชือกตัวเก่าครับ อันนี้กระสอบปูนครับ เดี๋ยวเข้าไปเอา ตัวโค้งวาล์วครับตัวโค้งวาล์ว ครับที่มันตกน้ำครับ นะครับ นี่นะครับ ยันตัวโค้ง เดี๋ยวเรามาซ่อม เดี๋ยว ซ่อมตัวนี้ครับ เอากระดาษติดใหม่ครับ
ขึ้นแล้วก็มีหนักแล้วก็มีหักมีพอเลยไปนะครับ
ครับเอสเบื้องแล้วครับมันล่มแห้งครับเอสไม่ได้ครับ
เออ
อันมาแล้วเฮิรนเมื่อเอสแต่เฮิรนครับบัดนี้นะครับ
โอ้ยน้อยน้อย
นี่นะ
น้อยน้อยน้อยปล่อยปล่อยปล่อยแล้วน้อยเล่นเหรอ
จัดไปจัดไป
ยัดไปเลยนี่ไปเลยนี่บักนี่โว้บักเลยนี่นะ อย่าไปกัดมันเลยขึ้นน้ำบ้าด้วยตัวนะ
อันนี้เพิ่นแก้ไม้มาเอสกระสร้างปลามึงในลายก็เนาะ
โอ้ใครแม่น มันหืนมึงตายแล้วน้อยแล้วนั่นนี่เนาะ
สุกนี้ใหญ่มีตีคนอยู่
ครับมันลมแห้งครับมือเอสตา
อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดมาละฮัด
ไอ้ ห้องครับเฮิรนฮักฮัก
อย่าไปกัดหุ้ยบัก ลีโอ
ลีโอ
ต้องซ้อมให้มันเด้ตัวนี้ก็นั่งซ้อมไม่มันคด ตัวนี้มัดข้ามไม่ไปเลยนี่มัดข้ามซะนี่ นี่ข้ามซะนี่ ข้ามให้มันตรงซะนี่ นี่ ตัวนี้แก้อ่อน นี่ ภาพมันตรง เราไม้เสื้อมันจะเจอลายไม้เสื้อเป็นนั้นไม้บดิวเสื้อ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเอา วาล์วมาติดกระดาษใหม่ครับ พอดีว่าเราไปติดอยู่ตะทงแต่ลมแห้งครับ ติดไม่ได้ครับ ก็เลยต้องเอามาติดอยู่เฮิรนครับ อยู่หลังบ้าน ครับ นี่ก็ติดไปส่วน ทางโหก็ แล้วมาแล้วครับ ครับ มาฮอดนี้ครับ ส่วน ครับ เหลือส่วนท้ายครับ ส่วนท้าย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวติดแล้วจัง เอาลงไป ปล่อยเบิ่งครับว่ามันแหละ อยู่คือ ตอนนั้นบ่ครับ อันใหม่ครับ กระดาษ ครับ